มาของฝั่งเลย
เจอฝั่งนู้น โอ้เยอะมากนี่ใช้คำว่านัวเลย
ของคุณต่างมาก ได้อาวุธต่างมาก
โอ้ยเมียวุฒมูนี่นี่มันพอจะนัวได้นิดหน่อยหรือเปล่าหรือไง
ที่พวกมาแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไป ไป
อยู่ให้
ยูติดเลย
มึงดูดิ
ไม่ตายไม่ยังไม่ตายเลย
โอ้โห ถ้าไม่ตายด้วย ชื่อคำว่านัวของจริงเลย แต่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นี่เป็นโคตรฮาเลยในประตูอะ
เออเหี้ยสามตัวมันหน่วงนานมากเลยด้วย
เออ
ไม่นึกว่ามันจะหน่วงนานขนาดนั้นนะ
ไปจัดต่อเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยอันนี้กูมา เจอของเริ่มที่ไหน มา
โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนเป้ง
มามาไปที่นี้ก่อนก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหเยอะหมด เฮ้ยโดนเป้งตาย โอ้โห โอ้โหมาแบบว่า
หายาก่อนไม่มียา
ตกกูโล้นเลยเฮีย อยากโดนเป๊กมากกว่า
หาของฟาร์มเพิ่มสักนิดนะ
กูหาของมาเล่นระยะไกลอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย นี่นี่หนาวเงากู สนใจบอ
กูเองก็มีกูแล้ว มันแล้ว พี่พี่เอ้ยเช็คเกอร์พี่ดักใจป่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีดาบใหญ่ฟ้าเพิ่งโยนทิ้งไปอ่ะ มีงาม่วง มีงาม่วงในตัวกู เอาไปตีปะ นี่ โอ้โหโดนไฟ ใครมันเล่นอย่างนี้ กลับมาเอาฮิวเลยกลับมาเอาฮิวเลย เพื่อนโดน เพื่อนโดนจริงหรือโดนปลอมเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนโดนจริงเลยโดนปลอม นู่น ชื่อเพื่อนมันยังไม่หยุดว่ะ เออมันยัง มันยังกันเอากันอยู่อ่ะเอาบอกเลย เอาดิ ไม่เป็นไรเชื่อมอยู่เชื่อมสายสัมพันธ์อยู่ อุ้ยกลับมาก่อน ปากหิ้วปากกด ตรงกู
เล็กเลย
หิวให้
ตายนะ
โอ้มั่วไปหมดแล้วเว้ย เฮ้ยตรงกู อยู่ให้แบบรวดเร็วโอ้โห
ไม่เชื่อกัน
สวยโคตรอันนี้เดี๋ยวชุบได้ โอ้โหไม่คือโอเคทีมเรามันเตรียมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยด้วยว่ะ
ยาป่ะ
เอ่มยาฟ้ามีแค่สองอันอะยาใหญ่ไปแค่หนึ่งอัน
เดี๋ยวป่ะ
ไปใหม่ได้ไปไม่ได้ อีเชี่ยมันเป็นตี้อมนุษย์ อ๋อกดจีมันไกล เฮ้ยแต่จริงๆก็จริงนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ผมฝึกตั้งแต่ตอนเล่นมามันอยู่ที่ตอนเล่นอ่ะเวลาผมผมเป็นซาลามันเดอร์ แล้วคนโดนโอ้โหคนโดนกู สู้ตาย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 กูตายตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สวยโคตร โอ้โหสวยโคตร ใบฟ้าไม่ใช่ของเราด้วยนี่หว่า จับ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 ผมทีจับผมที nice nice โอ้โหไม่มียาไม่มีตังค์ โอ้โหไอ้เชี่ยแม่ง
ลืมไปเยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ยคือ <laughs> ทีมอะไรเนี่ย
ถามนะ เยี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> กดจีมันไกล ไม่ถนัดแต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาไม่ถนัดนะเอาจริงกดจีอะ ปล่อยให้แห้งเลยปล่อยให้แห้งเลย
เราปรับที่ทำได้ ยาฟ้านี่มีมีอันมีกี่คนอ่ะ
เชื่อมันคือรีดทุกอย่างอะที่เป็น skill อะไรออกมาหมดอะ รีดเร้นพลังกายยังมีคนอีกเหรอ
แล้วเพื่อนไปต่อด้วยดิ
เออเรามันแน่นอนอยู่แล้วดิ
ยี่จบเลย เฮ้ยมันจะเปล่า
เดี๋ยวเอง กูตายกูตาย โอ้โห
โอ้ แม่งแม่งตัว
รู้ป่ะไฟไฟเสร็จอะเหลือยี่สิบสี่คนแล้ว เฮ้ย ข้าข้ารอด
มึงเห็นใครตามกูหวังกูปะ
เล่นสามตัว แต่ใครคนนึง
ขึ้นไปได้อะรอดหมด
แต่เพื่อนอะตียากอยู่
รอดขึ้นมา
โอ้ย
ลงมาที่ไหนเนี่ย
รอดรอดก็ปาฏิหาริย์
อะไรเหี้ย
นี่น่าจะที่ที่นอกอ่ะ